กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงการจำแนกกองงานนะครับนะ หลังจากคลิปที่แล้วเราพูดถึงการจำแนกแดนแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการจำแนกกองงานนะครับ กองงานต่างๆ ในแต่ละแดนก็มีแตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ มีเพื่อน ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์ถามมาว่านะครับในการจำแนกแดนเนี่ยแดนสี่นะครับแดนสี่คือแดนอะไรนะครับนะ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับแดนต่างๆเนี่ยนะครับมันแค่ตัวเลขนะครับนะแดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสี่แดนห้าแดนหกแดนเจ็ดแดนแปดแดนเก้าแดนสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับที่เขากำหนดให้เรียกง่ายๆแค่นั้นเองนะครับในแต่ละ เรือนจำนะครับ เขาก็จะใช้ประโยชน์นะครับในแต่ละแดนแตกต่างกันออกไปดังนั้นนะครับ แดนสี่ในแต่ละที่ก็จะนะครับใช้ประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะครับแดนสี่ที่นี่อาจจะเป็นแดนแรกรับที่อื่นอาจจะเป็นแดนพยาบาล นะหรือว่าบางเรือนจำอาจจะใช้เป็นแดนทำอาหารนะครับหรือว่าเป็นโรงครัวนะครับบางเรือนจำอาจจะใช้เป็นแดนกลางนะครับนะขึ้นอยู่กับว่าเรือนจำนั้นๆนะครับเขามีขนาดเล็กหรือมีขนาดใหญ่มีจำนวนแดนมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละเรือนจำเนี่ยมีแดนแตกต่างกันนะครับเรือนจำขนาดเล็กอาจจะมีแค่ ห้าหก แดนเรือนจำขนาดใหญ่อาจจะมีเป็นสิบ สิบแดนนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับแดนสี่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับนะว่า ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับนะเป็นแดนแรกรับเป็นแดนความมั่นคงสูงเป็นแดนเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับใครทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดไปติดแดนสี่ให้หมดนะหรือว่าเป็นแดนพยาบาลแดนสี่คือแดนพยาบาล ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ เรือนจำเขาจะเป็นคนกำหนดนะครับนะเพราะว่าแต่ละเรือนจำมี วิธีการนะครับแบ่งแดนไม่เหมือนกันนะครับนี่คือหลักๆเลยนะครับนะทีนี้เรามาพูดถึงนะครับกองงานเมื่อเราเข้าไปในแดนต่างๆแล้วนะครับนะ นะตามที่เขาจำแนกนะครับนะ กองงานนะครับก็จะใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนะตอนแรกเราก็จะอยู่นะครับ กองกลางก่อนนะครับนะกองกลางก่อนนะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับนะก็จะมีการพูดคุยเรื่องกฎระเบียบนะครับนะอธิบายในส่วนต่างๆของแต่ละแดนให้เข้าใจนะครับนะทีนี้ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็จะนะครับ ถูกจำแนกกองงานนะครับกองงานเนี่ยมันมีทั้งงานที่สบายมีทั้งงานที่ต้องใช้เส้นสายมีทั้งงานที่ต้องนะครับ จ่ายตั๋วนะครับนะหรือว่าเสียเงินเพื่อไปอยู่ในกองงานนั้นๆนะครับหรือว่านะครับ ถ้าใครมีเงินมากๆก็ตัดยอดกองงานเลยนะครับสมมุติผมติดคุกนะครับไปอยู่ในแดนคดีทั่วไปนะครับห้าปีผมไม่อยากทำงานเลยผมตัดยอดกองงานเลยนะครับ นะก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมันก็จะ มีระบบของมันอยู่นะครับเวลาเราเข้าไปในเรือนจำเรากว่าเราจะได้จำแนกกองงานเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับว่าเออใครตรงไหนนะครับคนนี้สามารถคุยเรื่องนี้ได้คนนี้สามารถทำให้เราอยู่กองงานนี้ได้ตกกองงานสบายคนนี้สามารถนะครับดันเราไปเป็นผชลได้คนนี้สามารถนะครับตัดยอดกองงานได้ตัดยอดย้ายแดนได้ตัดยอดฝึกได้นะครับมันจะมีกระบวนการของมันนะครับเหมือน วิธีการมันก็เหมือนกับหลักการโดยทั่วๆไปของทุกๆเรือนจำนั่นแหละครับมันจะมีระบบของมันอยู่นะครับ ทีนี้กองงานต่างๆนะครับในเรือนจำมีอะไรบ้างนะครับนะผมก็จะ จำแนกนะครับหรือว่า อธิบายกองงานหลักๆให้ฟังนะครับนะ นะกองงานที่หนึ่งก็คือกองงานหน้าแดนนะครับนะกองงานหน้าแดนเนี่ยเป็นงานสบายนะครับนะทำงานเกี่ยวกับ หน้าแดนนะครับนะอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับนะ กองงานนี้ไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะครับต้องใช้เส้นสายนะครับนะ ต้องมีคนพาเข้าไปนะครับนะ มีหน้าที่นะครับเป็นโฆษกประจำแดนนะครับคอยตรวจจดหมายนะครับนะ คอยประกาศรายชื่อเยี่ยมญาตินะครับนะจดหมายเนี่ยเวลาเราเขียนส่งออกมาหรือว่า นะครับจดหมายที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับ กองงานหน้าแดนเนี่ยก็จะเป็นคนตรวจนะครับ นะ นี่ก็คือกองงานหน้าแดนนะครับนะซึ่งทำงานอยู่หน้าแดนนะครับเวลาเราออกมา เยี่ยมญาตินะครับออกศาลนะครับไป พบนะครับหรือว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเราก็จะผ่าน นะครับกองงานหน้าแดนนี่แหละนะครับนะเขาก็จะนั่งอยู่หน้าแดนนะครับอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับนะบางคนก็มีหน้าที่คอยชงกาแฟให้เจ้าหน้าที่คอยนั่นคอยนี่ให้เจ้าหน้าที่นะครับนะ นะคอยช่วยเหลือนะครับนะจัดแถวจัดระเบียบนับคนออกโรงพยาบาล นะครับรับคนจากโรงพยาบาลเข้าแดนนะครับรับคนจากแดนไปโรงพยาบาลก็หน้าที่ก็จะประมาณนี้นะครับนะ กองงานหน้าแดนนะครับบางทีก็จะรวมถึงช่างตัดผมด้วยนะครับนะช่างตัดผมเนี่ย เวลาเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ยถ้าหากเรามีความรู้ความสามารถนะครับนะในด้านการตัดผมเนี่ยเราก็สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนะเวลาเขาจะจำแนกกองงานอย่างนี้นะครับนะ เราก็ยกมือบอกเขาเลยว่าผมตัดผมเป็นนะครับผมอยู่ข้างนอกเคยเป็นช่างตัดผมครับตัดผมมา สามสี่ ปีมีร้านตัดผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่างตัดผมในเรือนจำเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ารายได้ดีมากนะครับคุณ ไม่อดไม่อยากนะครับนะเพราะว่ามันจะมีนักโทษนะครับมาจ้างคุณนะครับเป็นนมกล่องนึงนะครับเป็นขนมขนมนะครับนะจ้างนะเป็นสมัยแต่ก่อนนะครับที่เขาสามารถดูดบุหรี่ในเรือนจำได้เนี่ยก็จ้างกันเป็นบุหรี่นะครับนะ นะให้ตัดผมให้นะครับนะทรงผมต่างๆนะครับนะคือมันตัดสั้นนะครับติดหนังหัวก็จริงนะครับแต่มันก็มีทรงมี ลวดลายมีอะไรเหมือนกันนะครับนะไม่ใช่ว่า ตัดสั้นทรงนักเรียนอย่างเดียวนะครับนะมันก็มีการตัด ให้มันสวยงามนะครับกันคงกันขอบอะไรอย่างนี้นะครับนะมันก็จะได้ตรงนี้นะครับนะช่างตัดผมก็จะมีรายได้ พอสมควรนะครับนะไว้กินขนมไว้อะไรอย่างนี้นะครับนะ ได้นมได้นมกินก็ว่ากันไปนะครับนะสำหรับกองงานหน้าแดนนะครับมันต้องใช้เส้นสายนะครับนะหรือมีคนพาเข้านะ สองนะครับก็คือ นะครับ งานประจำร้านค้านะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นงานสบายนะครับคอยเช็คของเข้าออกนะครับคอยขายของนะครับนะ ต้องมีเส้นมีสายเหมือนกันนะครับนะมีคนพาเข้าไปนะครับนะแล้วต้องเป็นที่ไว้วางใจของเจ้าหน้าที่นะครับนะไม่ใช่ว่าพาใครเข้าไปก็ได้นะครับนะเพราะว่างานนี้มันเกี่ยวกับ ของนะครับนะ เกี่ยวกับรายได้ของเรือนจำเกี่ยวกับการเช็คของนะครับหรือบางคนเนี่ยนะครับนะ มีความรู้นะครับนะเรียนจบสูงจบบัญชงบัญชีมานะครับบางทีก็อาจจะได้เข้าไปในกองงานนี้นะครับแต่โดยหลักๆแล้วนะครับกองงานที่ผมพูดมาสองกองงานแรกเนี่ยนะครับนะมันต้องใช้เส้นทั้งนั้นนะครับนะเรารู้จักคนที่อยู่ข้างในนะครับนะเป็นพี่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาทำงานอยู่ตรงจุดไหนเขาก็จะดึงเราเข้าไปนะครับนะเพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานสบายนะครับนะงานประจำร้านค้าอย่างนี้นะครับนะคอยนับของนะครับคอยไปรับของมาจัดในร้านค้านะวันนี้อะไรเข้าบ้างวันนี้ขายไปเท่าไหร่นะครับนับยอดนับอะไรให้นะนะสามกองงาน นะครับ โยธาแดนนะครับโยธาแดนเนี่ยมันจะมีลักษณะประมาณสองอย่างนะครับนะผมผมในความคิดผมนะคือโยธารอบอาคารกับโยธาอาคารนะครับโยธารอบอาคารก็มีหน้าที่นะครับ นะ ทำความสะอาดรอบๆอาคารนะครับเก็บกวาดขยะนะครับนะตัดยงตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้นะครับนะ ทีนี้โยธาในอาคารก็คือนะครับนะปัดกวาดเช็ดถูในอาคารนะครับในเรือนนอนนะลักษณะก็จะประมาณนี้งานโยธาแดนเนี่ยก็ถือว่าสบายนะครับนะถือว่าสบายนะในความคิดผมนะเพราะว่ามันทำงานแค่ช่วงเช้านะครับเช้ามานะครับคนลงจากเรือนนอนมาหมดปุ๊บคุณก็ขึ้นไปปัดกวาดเช็ดถูเสร็จก็เสร็จแล้วนะครับนะหรือว่าโยธารอบแดนอย่างนี้นะครับนะก็นะครับเช้ามาก็เก็บขยงขยะนะครับนะ ดูความเรียบร้อยนะครับนะรอบๆแดนนะครับต้นมงต้นไม้นะครับนะ มันสบายผมว่าในความคิดผมนะมันสบายนะแล้วงานโยธาแดนก็เหมือนเดิมนะครับนะต้องมีคนพาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนะเวลาคนเขาขาดอย่างเงี้ยเขาก็ดึงญาติดึงพี่ดึงน้องเข้าไปนะครับนะ นะ นี่ก็คือนะครับกองงาน โยธาแดนนะครับ สี่ นะครับกองงานจัดเลี้ยงนะครับนะกองงานจัดเลี้ยงเนี่ยก็คือนะครับ ทีมงานนะครับที่ใช้เตรียมอาหารนะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันครับนะงานจัดเลี้ยงก็ ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปง่ายๆเหมือนกันนะครับนะ ต้องมีคนพาเข้าไปเหมือนกันนะครับส่วนมากเขาก็ดึงคนที่รู้จักกันนั่นแหละเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องเขาเข้าไปนะครับกองงานจัดเลี้ยงมีหน้าที่อะไรนะครับมีหน้าที่คอยตักอาหารนะครับตักแกงนะครับวางไว้ นะบนโต๊ะนะครับ คือเราเคยเห็นภาพนะครับนักโทษต่อแถวกันนะครับตักอาหารเนี่ยมันไม่ใช่นะครับนะ เพราะว่าบางแดนเนี่ยนักโทษมันมีเยอะนะครับนะเขาก็จะตักอาหารวางไว้ในโต๊ะเลยนะครับนะแล้วทีนี้เวลาถึงเวลากินอาหารเนี่ยนักโทษก็จะเข้าไปประจำโต๊ะนะครับนะไปยืนเรียงกันนะครับ ไปเรียงเรียงกันนะครับ ตรงหน้าอาหารแล้วเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้นั่งนะครับนั่งลงก็กินนะครับไม่ใช่ว่าต่อแถวกันนะครับนักโทษพันกว่าคนเนี่ยต่อแถวสามสิบนาทีนี่ไม่พอนะครับนะสามสิบนาทีชั่วโมงนึงก็ไม่พอนะครับนะ ดังนั้นเขาก็จะตักอาหารไว้รอเลยนะครับตัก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 อาหารไว้รอเลยนะครับสำหรับงานจัดเลี้ยงเนี่ยนะครับนะ ความเป็นอยู่ก็จะดีนะครับเพราะว่าเราเป็นคนตักอาหารนะครับนะตักอาหารเราก็เลือกตักกินเองได้นะครับอยากกินหมูเท่าไหร่อยากกินปลาเท่าไหร่อยากกินไข่นะครับหรือบางทีนะครับมีพรรคมีพวกอย่างนี้นะครับนะนะก็ให้ตักขนมหวานนะครับนะใส่กระติกให้นะครับตักแกงใส่กระติกให้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น รายได้นะครับถามว่ามันเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนะแต่มันก็ได้ขนมได้บุหรี่ได้อะไรนะสมัยแต่ก่อนที่มันสามารถดูดบุหรี่ในเรือนจำได้เพราะว่าทุกวันนี้นะครับผม เท่าที่สอบถามมานะครับเรือนจำส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเรือนจำสีขาวนะครับนะไม่มีบุหรี่ขายแต่ก็มีการลักลอบนำยาเส้นนำอะไรเข้าไปนะครับนะขายกันอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยบุหรงบุหรี่นี่คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยนั่งดูดกันได้เลยนะครับนะ นะตรงนี้นะครับสำหรับกองงานจัดเลี้ยงเนี่ยก็ ก็จะมีขนมขนมกินตลอดเพราะว่ามันก็จะมีคนแบบเอ้ยขนมหวานกระติกนึงนะเวลาวันไหนมีขนมหวานอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะเซฟขึ้นไปกินบนเรือนนอนอย่างนี้นะครับก็ไปจ้างนะครับให้นมสองกล่องนะครับตักขนมหวานใส่กระติกไว้ให้หน่อยนะตักแกงใส่กระติกไว้ให้หน่อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะกินดีอยู่ดีนะครับสำหรับ สี่กองงานที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับนะ มันเป็นกองงานที่สบายนะครับแล้วก็ทำงานเป็นเวลาชัดเจนนะครับนะ มีรายได้นะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับนะกองงานจัดเลี้ยงกองงานโยธาหรืออะไรพวกนี้นะครับมันเป็นงานสบายนะครับงานประจำร้านค้างานประจำแดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กองงานเหล่านี้นะครับเวลาเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องมีเส้นมีสายนะครับนะบางทีก็เสียตั๋วนะครับนะ เสีย เงินนะครับเพื่อให้ ถูกเลือกนะครับนะไปเจรจากับเสมียนกองงานนะครับนะว่าเออผมอยากอยู่ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีขบวนการหรือว่ามีวิธีการของมันเองนะครับนี่ก็คือ กองงานทั้งสี่กองงานที่ผมมองว่ามันมันเป็นกองงานที่สบายนะครับนะ ทีนี้มาพูดถึงนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือกองงานฝ่ายผลิตนะครับนะกองงานฝ่ายผลิตเนี่ยคือว่าทางเรือนจำเนี่ยนะครับหลังจากเราพูดถึงสี่กองงานนั้นไปปุ๊บนะครับทางเรือนจำเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีนักโทษเข้ามามากนะครับนะเขาก็จะพยายามหางานมาให้นักโทษทำนะครับเพื่อฆ่าเวลานะเพื่อเป็นรายได้นะครับนะเพื่อไม่ให้คิดฟุ้งซ่านนะครับนะฝึกฝีมือฝึกอาชีพนะครับนะฝึกทักษะต่างๆนะครับ กองงานฝ่ายผลิตเนี่ยนะครับนะโดยหลักๆแล้วนะครับจะเป็นกองเป็นงานนะครับหรือว่าเป็นผลิตผลิตภัณฑ์ขออภัยนะครับ จาก ข้างนอกนะครับเข้ามานะครับจ้าง นักโทษนะครับหรือว่าจ้างคนในเรือนจำเนี่ยนะผลิต ชิ้นงานให้นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับกองงานนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับนะกองงานฝ่ายผลิตมีงานอะไรบ้างนะครับก็มีงานช่างไม้นะครับนะบางทีก็ทำกรอบรูปทำบานประตูวงกบหน้าต่างก็ว่ากันไปนะครับนะ นะช่างเย็บรองเท้านะครับช่างเย็บเครื่องหนังนะครับลักษณะนี้นะครับช่างเย็บรองเท้านี่ผมว่า จะมีแทบทุก เรือนจำเลยก็ว่าได้นะครับนะ ช่างพับกระดาษพับถุงพับกล่องนะครับนะต่างๆนะครับนะ หรือไม่ก็นะครับสานแหสานอวนนะครับลักษณะนี้ก็มีนะครับหรือว่า นะครับ เย็บ นะ เสื้อผ้านะก็มีนะครับนะทีนี้กองงานฝ่ายผลิตเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันแล้วแต่นะครับนะมันแล้วแต่ว่าเรือนจำนั้นๆนะครับเขาจะไปติดต่องานหรือว่า บางทีก็เจ้าของงานเนี่ยนะครับมาจ้างมาติดต่อเรือนจำเองนะครับนะให้ทำงานให้นะครับสิ่งที่นักโทษได้ก็คือได้ฝึกทักษะนะครับได้ ฝึกฝีมือนะครับนะแล้วได้ประกอบอาชีพนะครับนะได้ปันผลนะครับแบ่งปันผลจากการผลิตชิ้นงาน ให้กับ บริษัทหรือว่าให้กับคนข้างนอกนะครับนะ กองงานฝ่ายผลิตเนี่ยส่วนมากนะครับนะเขาจะบังคับยอดนะครับบังคับยอดคืออะไรครับบังคับยอดก็คือเขาจะกำหนดชิ้นงานนะครับนะเราจะมาทำอู้ทำช้าไม่ได้นะครับอย่างงานเย็บรองเท้าอย่างนี้นะครับนะเขาก็กำหนดมาเลยนะครับว่ากี่คู่กี่คู่ต่อวันนะครับดังนั้นมันก็จะมีมือปืนนะครับรับจ้างอยู่ในกองงานนะครับนะคนที่อยู่แบบติดคุกมาห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยนะครับนะติดคุกมานานๆเขาก็จะทำงานแบบด้วยความชำนาญนะครับสมมุติว่าเราได้ยอดมาสี่สิบคู่อย่างนี้นะครับรองเท้าหรือว่ายี่สิบคู่อะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่เขาชำนาญเนี่ยเขาทำแป๊บเดียวนะครับนะงานมันยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับนะ เย็บ รองเท้า นะครับเย็บเครื่องหนังเย็บกระเป๋านะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะดูความเหมาะสมนะครับ สมมุติว่าเราได้รองเท้ามา ยี่สิบ คู่ นะครับคนทำไม่เป็นเนี่ยบางวันเนี่ยได้แค่ห้าคู่สิบคู่นะครับนะแต่คนที่เขาทำชำนาญนี่ยี่สิบคู่เนี่ยทำไม่ถึงครึ่งวันนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะไปรับจ้างรับจ้างคนที่อะไรครับคนที่ทำไม่เป็นคนที่ขี้เกียจทำนะบางคนขี้เกียจทำบางคนนะครับมีเงินก็จ้างนะครับจ้างคนเหล่านี้แหละนะครับนะทำให้นะครับเป็นนมกล่องหนึ่งสองกล่องก็ว่ากันไปนะครับเป็นเงินยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับนะงานแต่ละที่ยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับนะกองงานฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นงานบังคับยอดนะครับแล้วเป็นกองงานที่ นะครับส่วนมากนะครับก็เป็นนักโทษโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะถูกจำแนกมาลงอยู่ ในส่วนนี้นะครับนะเป็นช่างไม้บ้างช่างเย็บรองเท้าบ้างนะครับนะร้อยหูถุงบ้าง นะพับถุงกระดาษนะครับสานแหสานอวน นะครับหรือว่าทำปลั๊กไฟ นะครับนะ ทำ ปลั๊กสามตานะครับไขน็อตไขอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเย็บเสื้อผ้าเย็บอะไรนะครับมันขึ้นอยู่นะครับแต่ละเรือนจำเขาจะไปหางานอะไรมาให้เราทำนะครับมันไม่ได้แบบ ระบุชัดเจนหรอกครับว่าเรือนจำทุกเรือนจำต้องทำงานแบบนี้ทุกเรือนจำต้องทำงานแบบนั้นนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่นะครับมันก็จะมีงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะนี่ก็คือโดยหลักๆนะครับของการ จำแนกกองงานนะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับเส้นสายขึ้นอยู่กับเงินนะครับนะมีเงินเราก็สามารถตกกองงานที่สบายหรือไม่เราก็ตัดนะครับยอดกองงานไปเลยคือไม่ต้องขึ้นไปทำงานเลยไม่ต้องเข้ากองงานเลยนะครับถึงเวลาเพื่อนขึ้นกองงานแล้วก็นั่ง อิลุยชุยแฉะอยู่ตาม ใต้ต้นไม้อยู่ตามใต้อาคารเล่นหมากฮอตเล่นหมากรุกไปนะครับนะเราตัดยอดกองงานกับเสมียนกองงานแล้วนะครับนะคนอื่นก็เอางานเราไปทำเขาก็แบ่งให้คนอื่นนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับนะ คนที่ตัดยอดกองงานได้ต้องเป็นคนมีเงินในระดับหนึ่งนะครับนะเพราะว่ามันก็ ราคาค่อนข้างแพงนะครับไม่ใช่ว่า ติดห้าปีตัดยอดกองงานห้าร้อยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะติดห้าปีหกปีตัด หลายหมื่นเลยนะครับนะบางที่นะนะบางที่ก็ตัดกันเป็นราคาเป็นหลักหมื่นเลยนะครับนะก็คือติดยาวโดยที่ไม่ต้องทำงานนะครับนะอยู่แบบชิวๆไปนะครับนี่ก็คือลักษณะของการนะครับจำแนกกองงานนะครับนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตในเรือนจำหรือว่า เรื่องรอบๆตัวต่างๆก็ได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับคดีนั่นคดีนี่อะไรก็ได้นะครับนะถ้าผมรู้ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณมากๆนะครับจากใจจริงช่อง Hello Test นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับขอบคุณอีกครั้งครับผม